สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมา พูด แล้วก็มาทำวิธีการบำรุงผมนะคะ ให้ผมเราดูดีขึ้น อย่างแรกเลยเราใช้สติต้า บีบบีบ ใช้แค่นี้พอ ต่อไปใช้นี่ ยาวๆปุ๊บ ฟอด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  พอแล้ว ก็คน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  นี่เอาข้างหน้าพอ อยากให้มันดูดีแค่หน้า แต่หลังมันไม่เกี่ยว นะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ผมเราจะปีเชื้อรานะ เราก็ต้องใช้อันนี้ ทาไปเลยทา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  ทาเข้าไปเลย แนะนำมาก แนะนำให้ใช้อย่างที่ทำมาให้ดูเมื่อกี้นะ แนะนำให้ใช้ ใช้ดีมาก แล้วผมเราดูดีด้วย แล้วมันทำให้ผมเรา ตรง แล้วก็ไม่แห้งเสีย นะ แป๊บหนึ่งนะ มันจะโทรศัพท์หล่น จะทำให้ตรง แล้วผมเราจะดูดีมากนะ แล้วก็ไม่แห้งกระดากไง ผมเราจะคันนะ เพราะรังแค เราต้องใช้นี้ ทาเข้าไป ที่หัว หอมมาก ไปลองใช้ดู อย่างนี้เลย ยอด ยอด ยอดจริงๆ ต่อไปนะ เราอยากให้ผมเราดูดีนะ เรามาใช้สเปรย์ แป๊บหนึ่งนะคะ สเปรย์ สเปรย์จ้ะ สเปรย์หลาอยู่ไหนจ๊ะ มาแล้ว ค่ะ เราต้องใช้อะไรแปะหน้าไว้ก่อนนะ ซิมเนี่ยเล็กก็จริง แต่แปะหน้าให้อยู่มาก มันจะไม่ทำให้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แป๊บหนึ่งนะ นี่แล้วก็มาใช้สเปรย์ให้สเปรย์ฉีดนะจุ๊บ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  ป้องกันได้ดีมาก บ๊ายบายนะ อย่าลืมนะ ไปทำด้วยนะ ใช้ดีมาก บ๊ายบายนะ